รู้เรื่องลงทุนกับกองทุนบัวหลวง
สงสัยค่ะว่าทำไมต้องออมเงินด้วยกองทุนตลาดเงินคะ
การออมด้วยกองทุนตลาดเงินก็คือการทำให้เงินออมของเราไม่เสียโอกาสนั่นเองนะครับกองทุนตลาดเงินหรือว่ากองทุนบริหารสภาพคล่องเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดในอุตสาหกรรมหรือว่าในธุรกิจกองทุนรวมอยู่แล้วผู้ลงทุนจำนวนมากสนใจแล้วก็มีการลงทุนในกองทุนประเภทนี้นะครับประโยชน์ของกองทุนรวมตลาดเงินก็คือกองทุนที่ผู้ลงทุน สบายใจแล้วก็ไว้วางใจได้เนื่องจากวิธีการบริหารจัดการเนี่ยครับเขาจะมีเทคนิคหรือการจัดการโดยการลงทุนให้เลือกตราสารที่มีคุณภาพมีความเสี่ยงต่ำเน้นการฝากเงินแล้วก็ลงทุนในตราสารหนี้อายุสั้นๆจะไม่มีหุ้นเลยอยู่แล้วนะครับพอลงทุนในตราสารอายุสั้นๆความเสี่ยงต่ำความผันผวนมันก็น้อยเพราะความผันผวนน้อยมูลค่าหน่วยลงทุนของ N หรือว่า เอ็น เอ วี ของกองทุนเนี้ยก็ไม่ได้ตกลงพูดง่ายๆคือเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่อาจจะเป็นเพิ่มขึ้นวันละนิดวันละนิดโดยเฉลี่ยของผลตอบแทนต่อปีของกองทุนประเภทนี้อาจจะมากกว่าเงินฝากธนาคารไม่เยอะนักในเมื่อมีโอกาสของผลตอบแทนที่มากกว่าในขณะที่ความเสี่ยงยังคงต่ำอยู่การย้ายเงินฝากธนาคารมาไว้กองทุนรวมประเภทนี้หรือว่าใช้ควบคู่กันจึงเป็นการเพิ่มประโยชน์หรือว่าเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ลงทุนไม่ให้เสียโอกาสในเงินออมนั่นเองนะครับ แต่ต้องเข้าใจว่ากองทุนรวมตลาดเงินก็เป็นกองทุนรวมประเภทหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นภาษาทางกฎหมายหรือการรับประกันทางกฎหมายจึงไม่ได้มีการรับประกันว่าเงินต้นของผู้ลงทุนจะไม่สูญหายแต่วิธีการบริหารจัดการมันสร้างแล้วก็ทำให้เห็นมาแล้วครับว่ากองทุนพวกนี้ของกองทุนบัวหลวงเองหรือของบริษัทอื่นๆในระบบเนี่ยเป็นกองทุนที่ไว้วางใจได้นะครับมีการบริหารจัดการมีเทคนิคในการทำที่ทำให้มูลค่าหน่วยลงทุนหรือว่า เอ็น เอ วี เนี่ยไม่ผันผวนหรือไม่ลดลงเพิ่มขึ้นวันละนิดวันละนิดวันละนิดผู้ลงทุนอาจจะซื้อวันนี้ผ่านไปอีกหนึ่งอาทิตย์อาจจะต้องใช้เงินก็ขายคืนออกมาโอกาสที่ขาดทุนจากการที่มูลค่าหน่วยมันลดลงก็ต่ำมากนะครับหรือแทบจะไม่เกิดขึ้นอันนี้คือเทคนิคหรือข้อดีของกองทุนรวมตลาดเงินนั่นเองเพียงแต่ว่าผู้ลงทุนจะต้องทราบว่ากองทุนรวมตลาดเงินใช้เวลาในการขายคืนนะครับถ้าสมมุติขายคืนวันนี้หนึ่งวันทำการได้เงินนะครับจะไม่เหมือนกับธนาคารที่ไปที่ธนาคารแล้วถอนเงินได้เลยเพราะฉะนั้นต้องเผื่อระยะเวลาไว้นิดนึงในการขายคืนครับ